สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำปลาตายนะคะ เอาไว้ตากแดดนะคะเป็นปลาหมอนะคะ เขาตายที่เขาเอามาให้ไปหาปลามานะคะ ก็ได้ปลาหมอมานะคะปลาหมอที่ตายแล้วนะคะทำให้เป็นปลาเป็นแล้วส้มจะไม่ทำนะ นี่นะคะโอ้เยอะมากเลยไม่รู้จะทำหมดเปล่าเนี่ยนะคะมาทำปลาหมอ ปลาหมอนะคะ นี่นะคะตัวใหญ่ๆตายนะคะ นี่นะคะตัวตายตายนะคะ เดี๋ยวมาทำปลานะคะ เอาตากแดดกินเมื่อเราอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ เราก็จะทำปลา ตากแดดเอาไว้นะคะ และบางส่วนที่เอาสดหน่อยนะคะ เราก็จะเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ทอดกรอบทำผัดพริกนะคะนี่เยอะมากเลยนะคะตายนะคะ มีปลาเป็นคัดเอาปลาตายมานะคะ ค่ะเขาให้มาก็มานั่งทำเป็นอาหารเนาะเป็นอาหารสดเรานะคะแล้วส้มก็กำลังทำอยู่นี่นะคะ ทำปลาอยู่ค่ะ ทำปลานะคะ ตอนนี้ทำปลาแล้วมาดูต้นไม้นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ ต้นไม้เรานะคะ นี่นะคะ ขึ้นเยอะแล้วนะคะ ขึ้นเยอะเลยจ้านี่ ใบหูเสือนะคะ ค่ะ ค่ะเยอะมากเลยนะคะตรงนี้นะคะแมลงวันก็เพียบนะคะเขาได้กินปลานะคะก็เพียบไปหมดเลยจ้านะคะ นี่นะคะ ผักชีนะคะ ผักชีนะคะเอามาปลูก สะระแหน่นะคะเพิ่งลงนะคะ ก็ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วตอนนี้เราก็ปลูกพืชนะคะอันนี้ใบหูเสือนะคะเพาะใหม่นะคะนี่แหละกินดีมากนะคะแก้ไข้แก้ไอแก้ไข้หวัดจะดีมากเลยนะคะคอนี่โล่งเลยนะคะเพราะทดลองตัวเองนะคะเอามาปลูกก็ขึ้นง่ายนะคะกินกับน้ำพริกได้เลยนะคะนี่นะคะเขาจะแตกหน่อได้เร็วมากนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ก็ล่อนะคะจะให้แมลงวันมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะเราจะทำปลาเขาเห็นไม่ได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะมาทำปลาตรงนี้เลยค่ะมาดูการทำปลาดีกว่านะคะ ค่ะนี่ค่ะปลาตัวใหญ่นะคะอันนี้เราทำแล้วอยู่ในนี้นะคะทำยากเหมือนกันก็ใช้ที่ทำเนาะ ค่ะเดี๋ยวทำมาดูการทำปลาดีกว่านะ ค่ะเราจะทำปลากันเลยได้นะคะนี่ค่ะ ปลาหมอเนี่ยนะคะตายแล้วนะคะ นี่ปลาหมอตายแล้วนะคะมาทำกันเลยจ้านะคะ ส้มก็ใช้ช้อนขูดนะคะ แล้วทำไว้ตากแดดนะคะเอาไว้ทาน เขาเอามาให้นะคะ นะคะเห็นไหมส้มทำนะคะไม่พูดอะไรนะคะมีเยอะมากเลยเนี่ยจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ย กระป๋องนี้เต็มเลยนะคะปลา ทำคนเดียววันนี้ มันตายแล้วค่ะมันจะ ไอ้นี่เพิ่งจะตายเองนะคะ นี่แล้วก็ขูดตรงนี้ปลาหมอปลาหมอทั้งนั้นเลย ปลาหมอทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ขูด ใช้ช้อนก่อนนะคะ ใช้ช้อนขูดก่อนนะคะ ขูดไปเรื่อยๆ นะคะอันนี้จะมีไข่นะคะ นะคะบางอันก็มีไข่ไปเลยนะคะ ทำยาก ก็กลัวเป็ดมันเหมือนกันนะคะเป็ด มันจะ ตำ มือนะคะ ขูดตรงนี้ด้วยจ้า ก็เอาไว้ก่อนแบบนี้ขูดแบบนี้ก่อนนะคะจะได้เร็ว มาดูการทำปลาเนาะ ไว้ตากแห้งนะคะ นี่ โยนแบบนี้เลยจ้ะจะได้เร็วนะคะปลาเยอะนะไม่รู้จะทำทันปะเนี่ย คน ถ้าปลาเป็นจะไม่ทำนะคะถ้าเขาตายแล้วเราถึงจะมากินเขานะคะ เขาก็เลยเอาปลาเขาตายนะเขาเพิ่งตายมาให้เรา ทำให้ ก็ ถ้ามีแดดก็ไป หมักแล้วก็เอาไป ตากแดดค่ะ อันไหนสดหน่อยก็ อันนี้นะคะ ก็ปล่อยสดก่อนนะเดี๋ยวไม่ค่อยมาผ่า อยู่กับบ้านนะคะไม่ออกไปไหนก็ หา ใครเอาอะไรมาให้เราก็ทำกินได้ ไม่ให้อดก็โอเคแล้ว นี่นะคะเราก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ปลาที่ทำ จะมีเสียงดังหน่อยนะคะเขาทำบ้านเขา อะไรเขากำลังทำบ้านเสียงดังนะคะ มันก็จะใช้แบบว่า หินเจียนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเอา เก็บนะคะที่ ใส่ไว้อีกถุงหนึ่งนะคะ เพราะไม่ให้แมลงวันเห็นไหมเพราะแมลงวันได้กลิ่นไม่ได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะอันนี้ส้มก็ นี่นะคะอันไหนที่สดเราก็จะผ่าซีกนี้นะคะโอโดนมือจัง เพราะเขาเลือก นี่นะคะ นะคะ เราก็จะผ่าแบบนี้นะคะ ค่ะ ไม่พูดอะไรมากนะคะดู การทำอาหารเอาไว้ใช้นะคะเมื่อเราอยู่ในบ้านนะคะประมาณกี่เดือนนะคะเขากักตัวแล้วก็ เอามาทำอาหารแล้วไม่ออกไปไหนนะคะก็หาตากปลาตากเลยนะคะน้าส้มก็จะ แหวะไข่ออกมาแหวะไส้ออกมาเลยจ้านี่นะคะอันนี้ไข่เขาเนี่ยไข่ปลา ก็จะใส่แยกเอาไว้นะคะ ใส่แยกเอาไว้นะคะ จะทำไม่ค่อยเก่งหรอกปลา นี่ก็ไม่มีไข่ทุกตัวเลยเนาะ เขาหามา เขาคนข้างบ้านเขา หามาเขาก็เอามาให้นะคะแต่บอกว่าเราไม่ทำปลาเป็นเขาเอาปลาที่ตายมาให้เรานะคะ นี่นะคะผ่าแบบนี้นะคะเอาไว้ผัดพริกนะคะจะมีเลือดสดๆหน่อยนะคะ เราก็ใส่นี้ก่อนอันไหนที่แบบ ที่ไม่สดนะคะเดี๋ยวเราจะทำตากแดดเราก็จะตัด เนี่ยอย่างนี้ไม่ค่อยสดนะคะอย่างเนี้ย นะคะจะเปิดมือหน่อยนะคะ เพราะเราทำปากนี่นะคะ ที่อยากอย่างนี้นะคะไม่ใช่เลือดนะคะเดี๋ยวเข้าใจผิด นี่นะคะ เราก็จะตัดหัวทิ้งนะคะเราไม่เอา นี่ ค่ะนี่ไข่นะคะ จะแยกเอาไว้นะคะ ไข่ปลาแล้วไป ตากนะคะ นี่นะคะผ่าแบบนี้นะคะตัดหัวนี่เลย ถ้าบางท่านเราก็ ถ้า ที่ บ้านนะคะ เสียงเนี่ยเพราะ ร้องไห้นะคะ อันนี้เราก็ผ่าไปเรื่อยๆนะคะ ผ่าไปเรื่อยๆค่ะ ใส่เอาไว้นะคะใส่ ปลานะคะ เราทำข้างนอกก็ไม่ดูเสียงเลยนะลงเกลือเลยนะคะ นี่นะคะตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้นะคะแล้วเราก็ ผ่าตรงท้องนะคะ ผ่าท้องแหวะแหวะโอ้มีไส้ทุกตัวเลยมีไข่ทุกตัวเลยจ้านี่นะคะ นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะตรงนี้นะคะเป็นลักษณะตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะใช้เยอะนะคะใช้ นะคะ ใส่ตรงนี้หน่อยนะคะ เก็บ ใช้นี่นะคะใช้ช้อนนะคะ นี่ทำตรงนี้นะคะจะได้ง่าย นะคะ อันนี้สดหน่อยนะคะให้ดูตรงไหนที่ว่าปลายังเพิ่งตายนะคะดูตรงเลือดนะคะ นี่นะคะ ทำอาหารนะคะ ช่วยเราได้กินนะคะ ในยุค โควิด -19 ทำอาหารกิน เอาไว้อาหารแห้งหมักเอาไว้นะคะ เราก็ได้อาหารนู่นค่ะนี่นะคะดูเด็ก ไข่นะคะเนี่ยไข่นะคะเนี่ยไข่ทั้งนั้นเลยนะคะโอ้ เนี่ย อันนี้สดหน่อยนะคะแบบนี้นะคะ นี่นะคะสดนะคะ สดที่เราทำไว้ไปทอดนะคะถ้าแบบว่ามันตายนานแล้ว เราก็จะ นี่ติดตรงนี้ร้อนร้อนอีกแล้วร้อนอีกแล้ว ร้อนนะคะ ร้อนแยกของ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันหมดเนาะ นี่นะคะอันนี้นะคะเราก็จะถ้าไข่ไม่ดีนะคะเราก็จะทิ้งไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเราก็ ผ่าเอาไว้นะ นี่ค่ะแล้วก็แบบนี้เลยนะคะ ทำปลานะคะ นี่ค่ะปลาเยอะเลยอีกตั้งกระป๋องนึงนะคะไม่รู้จะทำหมดหรือเปล่า ไม่รู้จะทำหมดหรือไม่นะคะ นี่นะคะไอ้ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัดหางตัวนี้นะคะตัวนี้นะเพิ่งจะตายนะคะนี่นะคะเพิ่งตายนะคะ เราก็ใช้ช้อนนี่นะคะขูดแบบนี้ไปเลยนะคะ ขูดไปนะคะ ขูดไปนะคะอันนี้นะคะเห็นไหมคะปลาที่เราทำแล้วก็จะใส่กระมังไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะนี่นะคะที่เห็นนะคะ นี่นะคะ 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 นี่ค่ะเราก็มาทำเนาะ มีอีกเยอะเลยนะคะปลานี่ อันนี้ยังไม่ได้ทำตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะคะ ตัวใหญ่เราก็เอามาทำนะคะ เพิ่งตายเป็นไงนะเพิ่งตายเองนะคะ นี่นะคะอันนี้อุ้ยนะอุ้ยยังเป็นอยู่นะคะเราจะเก็บเอาไว้นะคะเรากลัวเขายังไม่ตายเราก็เก็บเอาไว้นะคะเราไม่ทำ เราจะไปใส่อันไหนดีเนาะ ใส่นี่ไว้ก่อนนะคะ เขายังไม่ตายนะคะ เขากลัวมากนะคะปลาตายยังไม่ตายนะตัวนี้ยังไม่ตายนะคะ เราก็จะเอาเขาไปไว้ในโอ่งนะคะ บางทีก็เลี้ยงปลาหมอไปเลยนะคะ ถ้าเขา นี่เขาเอามาให้ยังไม่ตายนะคะ ค่ะเลี้ยงเอาไว้เราจะแยกเอาไว้นะคะค่ะนักต้อมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยการทำปลานะคะ นี่นะคะ การทำปลาหมอนะคะ ไว้ตากแดดนะคะ กินในยาม วิกฤตโรคภัยนะคะโควิด-19 นะคะ เราก็จะทำอาหารแห้งเอาไว้นะ เอาไว้ให้กับปลาที่เขาให้มานะคะ เราไม่ได้ไปหาเขาให้มา เราบอกว่าเอาปลาตายแล้วคะถ้าไม่ตายเราไม่ทำก็กินปลาตายนะคะ ก็ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะนี่นะคะเรามาทำปลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายทุกท่านนะคะค่ะมาทำปลากันนะคะ ตรงนี้นะคะปลาหมอปลาหมอนะคะปลาหมอทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะปลาหมอนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ